ที่ตรงนี้อัศจรรย์นะ
ครับ
เนี่ยตรงนี้ มารัตนาพรหมมาอุปมาด้วยบัวสี่เหล่า
นางสุชาดามาถวายข้าวมธุปายาส
มาถวายข้าวมาทุปายาตเห็นของจริงก็นึกว่าเอ๊ะเป็นเทวดามาจริงๆ
เป็นยุคสมัยหนึ่งที่พุทธเนี่ยหายไปจากชมพูทวีป
ใช่
หลังจากนั้นดินแดนนี้ก็มีฮินดูมีอิสลามอะไรต่างๆ
ตอนนี้เป็นแม่น้ำเนรัญชราเดี๋ยวเราจะเดินข้ามฝั่งตามพระโพธิสัตว์ไป
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วแม่น้ำแห่งนี้จะเป็นอย่างไรก็แสดงว่าสมัยพุทธองค์ท่านเดินข้ามมาตรงนี้ก็แสดงว่าน้ำก็นิดเดียวเดินได้
น้ำเดินได้
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับภูเขาที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับนั่นก็คือเขาดงคสิรินะครับเป็นสถานที่ที่ว่ากันว่าพระพุทธเจ้านั้นได้มาบำเพ็ญทุกขกิริยาก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระศาสดานะครับรวมกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าครับ และภูเขาแห่งนี้นะครับก็อยู่ในเมืองพุทธคยาประเทศอินเดียครับ บริเวณแห่งนี้ก็คือบ้านของนางสุชาดานะครับซึ่งเป็น บุคคลในตำนานที่พวกเรารู้จักกันดี ซึ่งในบริเวณแห่งนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ทางอินเดียก็จัดไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นสถูปเก่า นะครับที่เราจะยังคงเห็น ซากที่ยังคงมีเหลืออยู่ก็ ถ้าเกิดว่าเราจินตนาการถึงความสมบูรณ์ในอดีตว่าถ้ายังคงสวยงามสมบูรณ์อยู่จะยิ่งใหญ่สวยงามขนาดไหน นะครับ ส่วนทางด้านนู้นนะครับ มองจากบ้านของนางสุชาดาไปนะครับก็จะเห็นภูเขาดงคัสสิริ นะครับอยู่ทางด้านนู้นถ้าเราจินตนาการนะครับว่าเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีที่แล้วดินแดนแห่งนี้นะครับก็คงเป็นสถานที่ที่พระศาสดาของเรานะครับก็คงเหยียบย่ำพระบาทอยู่บริเวณนี้แหละครับ
นางโตแล้วเนี่ยขอให้ได้แต่งงานในตระกูลของสามีที่เสมอกัน อย่างน้อยนะต้องเสมอกันหรือรวยกว่านั้นสองถ้าเกิดว่าได้แต่งงานแล้วขอให้มีบุตร คนแรกขอให้ได้เป็นบุตรชาย นางก็สมความปรารถนาทุกอย่างที่นางอยากจะได้ เราได้บนเอาไว้แล้วนะความต้องการของเรามันสมความปรารถนาหมดแล้วหรืออยู่อย่างเดียวที่เรายังไม่ได้ทำก็คือมาขอบคุณเทวดา การเตรียมก็คือเตรียมอาหารโภชนะอย่างประณีตมัทุปายาตใช้กำลังทรัพย์เยอะคือมันไม่ใช่ของที่จะกินได้ง่ายๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของที่เขาใช้เซ่นไหว้ บูชา บูชาเทพเจ้าอย่างนี้เป็นต้น เขาก็จะกวนข้าวที่เลิศรสที่สุด โอ้มีหมดน้ำมันน้ำผึ้งถั่วงานะแล้วก็น้ำนมข้าว ใส่ลงในภาชนะที่เป็นถาดทองคำทีนี้ตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยนางก็จะให้คนใช้ไปจัดแจงสถานที่จะไหว้แล้ววันนี้จะไหว้
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือสถูปที่สร้างขึ้นในบริเวณบ้านของนางสุชาดานะครับซึ่งนางสุชาดานั้นก็ว่ากันว่านะครับเป็นบุคคลที่นำข้าวมัทุปายาตไปถวายพระพุทธองค์ซึ่งข้าวมัทุปายาตนั้นก็มีความสำคัญมากนะครับในอดีตซึ่งว่ากันว่ากระบวนการทำกว่าจะได้ข้าวมัทุปายาตนั้นก็มีขั้นตอนมากมายนะครับเป็นข้าวที่หุงมาจากนมวัวนะครับและก่อนที่จะนำนมวัวนั้นมาทำข้าวมัทุปายาตก็มีกระบวนการมากมายนะครับดังนั้นจึงเป็นข้าวที่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ในพิธีกรรมนะในการถวายให้กับเทพเจ้าหรือใช้สำหรับบุคคลชั้นสูงเท่านั้นนะครับซึ่งข้าวมัทุปายาตนี้ก็เป็นข้าวที่นางสุชาดานำไปถวายให้กับพระพุทธองค์ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระศาสดาในเวลาต่อมาครับ หลวงพ่อครับสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญยังไงครับ
อ๋อมีความสำคัญมากเนาะ
ครับครับ
ตรงนี้เป็นต้นชื่อว่าอาชปาริโคตหรือบ้านเราเรียกว่าต้นไทร
ครับ ครับ
แต่ใบเขาจะใหญ่กว่า
ครับ
แล้วตรงนี้เป็นสถานที่ที่นางสุชาดาได้มาถวายข้าวมัทุปายาต
ครับ ครับให้กับพระพุทธองค์
ให้กับพระพุทธองค์ในคราวครั้งนั้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำ
ครับ
ตอนเช้าเช้า
ครับ
สมมุติว่าพระพุทธองค์มานั่งอยู่ตรงนี้นางทาสีของนางสุชาดาโดยนางสุชาดาเนี่ยใช้ให้มาฝาดมาทำความสะอาดพื้นที่แล้วพอมาเจอปุ๊บพระพุทธองค์นั่งอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
รัศมีออก
อืม
รัศมีออกคือฉัพพรรณรังสี
ครับเชื่อว่าเป็นเทวดา
เชื่อว่าเป็นเทวดาจริงๆมาเป็นเป็นจริงๆ
เนี่ย เพราะว่าที่เกิดแสงที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง
เออใช่นี่คือความเชื่อจริง
นางสุชาดามาถวายข้าวมธุปายาส
มาถวายข้าวมาทุปายาตเห็นของจริง
อืม ครับ
ก็นึกว่าเอ๊ะเป็นเทวดามาจริง
ครับตามที่เคยอธิษฐานเอาไว้
ๆใช่
ก่อนหน้านั้น
ใช่ใช่
ก็เลยศรัทธามาก
อืมแล้วพอนางสุชาดาเอาข้าวมัทุปายาตใส่ถาดทองคำแล้วก็เอาผ้าอย่างเงี้ยนะอย่างผ้าเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
คนอินเดียเขาจะใช้หัวใช่ไหมอืมรองหัวมันข้ามร้อน
ครับ ครับ
เออแล้วก็เดินมาถวายพระโพธิสัตว์ตรงนี้
ครับ
พระพุทธองค์ไม่มีบาตรเลยก็เลยถวายทั้งข้าวมัทุปายาตถวายทั้งถาดทองคำถวายหมดเลยถาดเถิดเออนะถวายพอถวายเสร็จพอได้ไปแล้วก็เดินไปที่โน่น
นะ ครับ ไปที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา
อ่า
ซึ่งอยู่ด้านนู้น
อ่าอ่า
นะครับ
ไปลอยถาดอธิษฐานเลยว่าถ้าข้าพเจ้าจะได้บรรลุธรรมขอให้ ถาดเนี่ยลอย
ทวนน้ำ
เออแต่ที่ที่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะถวายข้าวมัทุปายาตอย่างเดียว
ครับ
ที่ตรงนี้มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในสัปดาห์ที่ห้า
ครับ
พระพุทธองค์เสด็จมาจากต้นโพธิ์
โอ
นั่นเสด็จมาจากต้นโพธิ์ก็มานั่ง
้ฮะ มาพิจารณา
มานั่งที่ตรงนี้อีก
อืมหลังจากตรัสรู้แล้วสัปดาห์ที่ห้าคือจุดนี้
เนี่ยมานั่งอยู่ที่นี่อีกเจ็ดวัน
ครับ <laughs>
ไม่ลุกไปที่ไหน
ครับ
แล้วก็มีพราหมณ์คนหนึ่งเขาก็เดินมาแล้วก็มาหาพระองค์ก็เลยเห็นกริยาการมารยาทแล้วก็บอกว่าโอ้นี่ไม่ได้คนที่จะเป็นพราหมณ์ได้ต้องลอยบาปเสียได้
ครับ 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 ครับ
นี่นี่เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
แล้ว ที่เราดูพุทธวัตรกันบ้างที่เราเรียนกันบ้างลูกสาวพญามาร
ครับ
เขาก็มาตรงนี้เหมือนกัน
ในตำนานนะฮะเออ
อ่าในตำนานเขา
เออ
มาเนี่ยมาเต้นนี่นี่ที่ตรงนี้
ครับ
อ่า
ที่เขาเรียกว่าจะมาผจญพระองค์
มานี่เนี่ย
ตอนนั้นนะ
เนี่ยเนี่ย
<laughs> สัปดาห์ที่ห้านะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย้
โอ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่พรหมพรหมก็มาอาราธนา
กลับมาที่นี่
มากลับมาที่นี่อีก
ก็คือสัปดาห์ที่เจ็ดจากสัปดาห์ที่เจ็ดตรงนั้นกลับมาตรงนี้
อืม อืม มาพิจารณาถึงมนุษย์เราว่าเออมนุษย์เรานี่เนาะเราจะแสดงธรรมได้ยังไงเนาะมนุษย์เราเพราะว่าธรรมะของพระองค์ทวนกระแสทุกอย่าง
อืม ครับ ครับ
ทวนหมดเลยไอ้นั่นไม่ควรทำไอ้นี่ไม่ควรทำยกตัวอย่างเอายุคปัจจุบัน
<laughs> เออ
เหล้า
ครับ
สิ่งเสพติดทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เหล้าอย่างเดียว
ครับ
อะไรล่ะที่เป็นสิ่งเสพติดที่ให้เรามนุษย์เราเสียเวลาเพลิดเพลินอยู่สิ่งพวกนั้น
ครับ
แล้วก็พรหมท่านมาอาราธนาพระพุทธเจ้าตรงนี้ที่ตรงนี้อัศจรรย์นะ
ครับ ครับ
เนี่ยตรงนี้ มาอาราธนาพรหมมาเคยได้ยินไหมที่แสดงธรรมอ่ะ
ครับ ครับ ที่เป็นบทสวดนะ
นั่นแหละพระพุทธเจ้าแสดงธรรมลุกขึ้นแสดงธรรมอุปมาด้วยบัวสี่เหล่า
เออ ครับตรงนี้ฮะ
นี่
บัวสี่เหล่าที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กไง
นั่นแหละ
ใต้น้ำกลางน้ำพ้นน้ำเลยนะโอ
เออเออนี่ที่ตรงนี้ที่ตรงนี้แล้ว
้
พระพุทธองค์ก็ทรงบอกเออเราจะประกาศลุกขึ้นแสดงธรรม
ครับ
เราจึงมีพระพุทธศาสนาอยู่จนถึงทุกวันนี้
โอ้มีความสำคัญมากฮะ
เออ
ท่านผู้ชมได้ยินนะพระอาจารย์เล่าให้ฟังก็ยิ่งเห็นถึงความสำคัญของจุดนี้ไปใหญ่แล้วแล้วตรงนี้เนี่ยพระอาจารย์ครับท่านใดผู้ใดมาสร้างเอาไว้
อ่า มันเป็นวัดเก่าแก่โบราณ
ครับ
แล้วก็พี่น้องฮินดูเขาก็มาดูแลกันอะไรกันอยู่ที่ตรงนี้
อื มครับครับอ๋อเป็นของฮินดู
แต่วัด จริงๆก็เป็นของเรา
ครับของพุทธแต่ว่าพี่น้องฮินดูดูแล
ของพุทธพอพุทธ พุทธศาสนาหมดไปเขาก็มาดูแล
ครับ เป็นยุคสมัยหนึ่งที่พุทธเนี่ยหายไปจากชมพูทวีป
ใช่
หลังจากนั้นดินแดนนี้ก็มีฮินดูมีอิสลามอะไรต่างๆก็
อืม
ก็เรื่อยมาแต่ว่าพอหลังจากนั้นชาวพุทธก็จะหลั่งไหลมาพอทราบว่าที่นี่เป็นที่ที่อยู่ในพุทธประวัติ
ใช่
นะก็มา
หน้าที่ตรงนี้
สักการะกันมากมาย
ใช่
นะก็ตรงนี้ได้ครับขอบคุณพระอาจารย์มากเดี๋ยวไปตรงจุดไหนก็จะรบกวน
อ่า อ่า
หลวงพ่ออีกนะ
ได้เลยได้เลยอ่าสาธุสาธ
ครับครับ
ุ สาธุ
สถานที่ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็คืออยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราที่ยิ่งใหญ่ในพุทธคยาประเทศอินเดียนะครับและสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดเนรัญชราวาสซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ก็เป็นวัดที่สวยงามนะครับพุทธศาสนิกชนชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็มาเยี่ยมชมแล้วก็มาแวะพักที่นี่กันบ่อยๆนะครับผมนอนที่นี่นะฮะเรียกว่าเป็นหนึ่งในประมาณยี่สิบวัดไทยที่อยู่ในเมืองพุทธคยาประเทศอินเดียแห่งนี้นะครับ และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ นี่ก็คือแม่น้ำเนรัญชราที่ยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับแต่ปัจจุบันนี้ในฤดูนี้นะครับก็จะแล้งไม่มีน้ำเลยนะครับก็จะเป็นผืนทรายที่ยิ่งใหญ่กว้างมากนะครับมีความกว้างเนี่ยผมว่าน่าจะเทียบเท่าแม่น้ำโขงเลยทีเดียวแต่ผู้คนที่นี่ก็บอกว่าในช่วงฤดูฝนนะครับหรือฤดูน้ำหลากก็จะมีน้ำมาบ้างแต่ก็ไม่มากนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว นะครับในสมัยพุทธกาลนั้นแม่น้ำแห่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ได้มาโกนผม บวชริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา
แม่น้ำเนรัญชรา เดี๋ยวเราจะเดิน ข้ามแม่น้ำเนรัญชรานะครับที่โอ้โห แห้งไปหมดเลย นะครับเพื่อไปเจดีย์พุทธคยาที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ แต่ในสมัยพุทธกาลจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ อาจหรือจะมีน้ำตลอดแบบแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่รู้
อืม ก็เป็นได้นะคะ เป็นได้
<laughs>
แต่เรียกว่าลอยถาดได้นะ
โอ้ดูดิ ยิ่งใหญ่อะเป็นแม่น้ำใหญ่แบบ แบบเหมือนแม่น้ำโขงกันนะ
อืม อืม โชคดีมาก
ดูงานจาริกธรรมของเราเออ
ๆได้มา เดินเท้าถวายเป็นพุทธบูชา
อืม
ธรรมบูชา สังฆบูชาร่วมกันนะคะ
สถานที่ลอยถาดของ องค์พระโพธิสัตว์ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงรับข้าวมธุปายาสท่านไป รับข้าวแล้วเนี่ยมานั่งปั้นอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่งปั้นปั้นเท่ากับลูกปิงปองอะไรลูกเล็กๆเนี่ยได้สี่สิบเก้าก้อน นะ หยิบถาดมาเรียกว่าถาดทองคำที่นางสุชาดา ได้ถวาย ถวายถาดทองคำเลยนะ เพราะพระพุทธองค์ไม่ทรงมีบาทเพราะบาทยังไม่มีคือพระพุทธเจ้าของเราในองค์ปัจจุบันเนี้ย นะที่ท่านได้ มาอธิษฐานแล้วก็ลอยไว้ซ้อนมากันสามถาดมาแล้วอันนี้เป็นถาดที่สี่ พระพุทธองค์ทรงบรรลุธรรมก็บรรลุธรรมเรื่องของการทวนกระแส ไม่ใช่ตามกระแสพระพุทธองค์ก็เดินตรงไปเนี่ยนะ เดินตรงไปเนี่ยนะเขาเรียกว่าไปที่พุทธคยานั่นนะไปสถานที่ตรัสรู้ สมัยก่อนเนี่ยน้ำมีน้ำเนี่ยประมาณสัก หัวเข่าในอรรถกถาท่านว่างั้นแล้วก็เดินลุยไปเนี่ย ลุยไปแล้วก็หาที่พักท่านเรียกว่าพักกลางวัน เสร็จแล้วก็เข้าไปสู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พราหมณ์ท่านมาเห็นแล้วอาการแห่งความเลื่อมใสท่านก็เลย ถวายหญ้า แปดกำมือมันเป็นหญ้าชนิดหนึ่งของเอ่อคน อินเดียที่เขาใช้กันมันจะนุ่มนะเอามาปูเขาปูนั่งปูนอนของคนอินเดียกันนะแปดกำมือก็เป็นนิมิตหมายว่า พระพุทธองค์จะได้บรรลุธรรมด้วยมรรคมีองค์แปดเนาะเราเดินกันไปอ้าวเข้าแถวกันต่อ ตอนนี้เป็นแม่น้ำเนรัญชราเดี๋ยวเราจะเดินข้ามฝั่งตามพระโพธิสัตว์ไป พระโพธิสัตว์ท่านไปเนี่ยเดินไปทางนี้ นี่คือแม่น้ำเนรัญชรา บางท่านไปเห็นก็โอ้โหทรายเยอะจังแน่ จะเอาไปถมอีกแล้ว อันนี้ถ้าเราดูนี่คือแม่น้ำ ที่เมื่อก่อนเคยอุดมสมบูรณ์ ที่เราเห็นอยู่สภาพนะเหลือจะแค่นี้นะ บางปีก็น้ำก็จะเยอะนะไปเราเดินกันไป จะขุดไปในใต้ดินเนี่ย เออสักวาสองวาก็ถึงน้ำแล้ว
อืม
โอ้ใช้เครื่องสูบอย่างดีเลย
ขุดไป
อืม
น้ำตื้น
เออ
เนี่ยแหละฮะ
ครับขุดไปแป๊บเดียวถึงน้ำ
อืม
เจอน้ำ
เออเจอตาน้ำแล้วเนี่ย
อ๋อ ก็แสดงว่าสมัยพุทธองค์ท่านเดินข้ามมาตรงนี้ก็แสดงว่าน้ำก็นิดเดียว
น้ำ
เดินเดินได้
น้ำเดินได้
อืม
เดินได้มา
ตำนานว่าท่านนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
ใช่
นั่งปั้นข้าวแต่แล้วพออธิษฐานจิตเสร็จ เดินข้ามมาฝั่งนี้ก็มานั่งใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นี่ แล้วก็ตรัสรู้แหละ
เออท่าน ใช่ใช่ใช่
อืม
คือทีนี้ เขาจะไปพักที่ มันจะเป็นป่าเล็กๆกลางวันก็มีที่หลบพักกลางวัน
ครับ
พอตอนเย็นประมาณสักเวลาเนี้ย
ครับ
ท่านก็มานะหรือว่าอาจจะเยอะกว่านี้ก็มา
อืม
มานั่งที่ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์กัน
ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานะครับซึ่งตามตำนานนั้นว่ากันว่าพระพุทธองค์นะครับก่อนที่จะ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับท่านก็นั่งอยู่ที่ตลิ่งฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็นั่งปั้นข้าวที่นางสุชาดามอบให้นะครับแล้วก็ทำการอธิษฐานว่าถ้าหากว่าถาดทองคำของพระองค์นั้นสามารถลอยทวนน้ำไปได้จริงเนี่ยนะก็จะแสดงว่า พระองค์นะจะสามารถ ตรัสรู้แล้วก็หาทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ นะครับแล้วพระองค์ก็นำถาดทองคำนั้นลอยน้ำปรากฏว่าถาดทองคำนั้นก็ลอยทวนน้ำขึ้นไปจริงๆนะครับแล้วพระองค์ก็ เดินนะฮะข้ามมาจากฝั่งนู้นเพื่อมา แม่น้ำเนรัญชราฝั่งนี้นะครับซึ่งจะมีต้นศรีมหาโพธิ์อยู่ทางด้านในบริเวณเจดีย์พุทธคยาและพระพุทธองค์ก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในเวลาต่อมาครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ